หอพัก
ผีหอพัก
หอพักที่โรงเรียนน่ะเหรอ
ผีหอพักที่ตอนเรียนมหาลัยอย่าอย่าเอ่ยอย่า
ธรรมศาสตร์
อ่า
เอ่ยอย่าเอ่ยชื่อสิแม่
ไม่เป็นไรพี่ออก
อ่ะไม่บอกละกันว่าอยู่มหาลัยไหนแล้วก็ไม่บอก
ไปสืบเอาเองไปสืบเอาเอง
ไม่บอกละกันว่าอยู่หออะไร
เออ
อ่าโอเค
เออ
เออเออ
โอเค
แต่หออันนี้เนี่ยขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อ
เสียงลือเสียงหรืออ้างอะไรที่เอ่ยื
อ ม
อ่ะเดี๋ยวเจอคนนั่งอยู่บนหลังคาบ้าง
อืม
เดี๋ยวเจอคนเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาเจอกันเต็มไปหมดก่อนถึงเรื่องฉันนะฉันก็เคยฟังเรื่องเพื่อนฉันใช่ปะเป็น
เออค่ะ
อืม
อืม
เพื่อนที่แบบบ้านไกลมากก็ไม่ควรจะหนีกลับบ้านอ่ะ
อืม
คือเพื่อนอ่ะคนนี้นะปีหนึ่งเข้าไปก็อยู่หอ
อืม
ครับ
ตามตัวเพื่อนตื่นมาก็ชอบมีรอยจ้ำรอยแบบจ้ำอ่ะเพื่อนก็อนุมานไปเองว่าอ๋อสงสัยทำกิจกรรม
อ๋อ
ทำกิจกรรมมันก็แบบกระทบกระทั่งกันชนนู้นชนนี้ก็ปกติเนาะเด็กๆเนาะปีหนึ่งเนาะ
ชนนู่นนั่นนี่ อืม อืม
ครับ
น่าจะเป็นรอยช้ำได้อีรอยช้ำมันก็ช้ำขึ้นแล้วเป็นนานเป็น
อืม
อืม
นานแบบเอ๊ะทำไมเป็นนานอ้าทำไมมีเพิ่มอ้าซึ่งตอนนั้นน่ะอีคนจิตอกุศลของฉันนะ
ค่ะ
อืม
แหม ดูดทั้งตัวเลยนะมึงอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็ไปรอเพื่อนชะนีเข้าใจป่ะ
<laughs>
เออ
แหมอยู่ด้วยกันละ
เออ
แหมแวมไพร์อ่ะอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
คิดว่าแฟนแดกกินกันมารุนแรงนะ
เออ
เออก็นึกว่าเป็นทางนั้นไง
เด็กปีหนึ่งใหม่ๆอ่ะ
ปรากฏอยู่ดีๆเว้ยมันก็ย้ายกลับไปบ้านเลย
เออ
เอามากลับบ้านเลย
หนีหนีกลับมีวันดีคืนดีก็หนีกลับบ้านไปเลยแม่
อืมอืมอืม
ฉันก็อ้าวสงสัยเลิกกับแฟนแน่เลย
อืม
คิดทางนั้นตลอดเลยปรากฏเจอก็เลยเรียกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่ะ
เออ
นางก็บอกว่าเนี่ยนางนอนอยู่ไม่สบายนอนกลางวันด้วยนอนนอนอยู่นางก็รู้สึกแบบ ทำไมมันหนักหนักตัวหนักหนักมือหนักแขนอะไรเงี้ย
อืม
นางก็เลยลืมตาขึ้นมา
ฮะ
ปรากฏว่าสิ่งที่นางเห็นคือ
อะไร
ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวบีบนางอยู่เงี้ย
อุ้
อืม
ย
แล้วมองหน้านางแกบีบอยู่เงี้ย
เครียดแค้นเหรอ
บีบแรงด้วยนะ
คิดแค้น
อืม
เนี่ย
แล้วพอนางลืมตาแล้วผีเห็นว่านางลืมตา
ตบตาไหม
นางผีตกใจ ผีเด้งตัวเองไปอยู่ปลายเตียงแม่
อีบีบบีบปุ๊บปุ๊บลืมตา
ปึ๊บ นางคงช็อกว่าเอาตื่นแล้วหรอไงเข้าใจปะ
เออ
เออแต่ณ
อืมคุณแม่ก็ตกใจ
ณตอนเล่าอ่ะมึงมันไม่ได้มันไม่ได้ตลกไง
อ่าโอเคเราเข้าใจ
มันดูน่ากลัวเข้าใจปะแล้วผีก็แบบออกไปออกไปพูดอย่างเงี้ย
ไล่ให้ออกไป
ไล่ให้ออกไป
เออเออ
เพื่อนก็เลยหนีกลับบ้านไปเลยเราไม่มาอยู่หออีกเลยยอมตื่นเช้าแล้วให้พ่อแม่มาส่งมามหาลัยอ่ะนี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่เราฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหอนี้มันมี
เออ
อันนี้
เสร็จปุ๊บการเรียงตัวของหอเนี่ยคือหลังมันจะชนกัน
ครับ
ถ้าเราออกไปยืนที่ระเบียงตากผ้าเราจะเห็นท้ายห้องอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
อืม
ซึ่งขึ้นชื่อว่าหอที่เนี่ยชอบมียันแปะอยู่ตามอาคารตามระเบียง
ตามระเบียง
อืม
ชอบเอายันมาแปะไว้กันเออน่าจะเพื่อความสบายใจด้วยอะไรด้วย
อืมอืม
ครับ
เราก็จะเห็นว่าอ่ะฝั่งนู้นห้องไหนมีอ้าวห้องนี้มียันหนูสงสัยของดีแน่เลยเลยนะ
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บวันหนึ่งอ่านหนังสือ
อืม
ดึกเราก็อยู่คนเดียวในห้องเพื่อนๆบางคนก็สอบเสร็จก็กลับบ้านกันแล้วเราก็อยู่คนเดียวเราก็เดินออกมาคุยโทรศัพท์อยู่ที่
อืม
ริมระเบียง
ครับ
อืม
เราก็เห็นห้องฝั่งตรงข้ามอ่ะมืดอยู่
อืม
เสร็จปุ๊บเห็นคนเปิดไฟ ผู้หญิงนะ
อืม
เดินเข้ามาในห้องในห้องนอนนะห้องนอนเนี่ย
ค่ะ อืม
เปิดประตูเข้ามาโต๊ะจะอยู่ฝั่งข้างๆประตูแล้วก็จะมีแอร์อยู่ข้างบน
อืม อืม
ครับ
นึกออกปะโต๊ะอยู่ข้างล่างแอร์
อืม
อืม
แล้วถัด มาก็จะเป็นเตียงที่
อืมอืม
อืม
จะมองเห็นโต๊ะเราเห็นแอร์อยู่ข้างบนอย่างนี้ใช่ปะ
อืม อืม
ประตูก็อยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
อืม
ก็เห็นผู้หญิงคนเนี้ยเปิดไฟในห้องเราก็อ่ะก็เห็นว่าเขาเปิดไฟม่านเขาก็ไม่ได้ปิด
อืม
เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นบ้างใช่ปะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บผู้หญิงก็เปิดเข้ามาแล้วก็วางของแล้วก็เปิดทีวีแต่ทีวีเนี่ยเป็นซ่าๆนะ
ครับ อืม
เป็นซ่าๆ
อืม
เป็นขาว
เป็นแบบเออเป็นซ่าๆอย่างเงี้ยเราก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นซ่าๆเนาะอะไรเงี้ยอ่ะผู้หญิงคนนี้ก็หยิบเข็มขัดแล้วก็เอาไปผูกอยู่ใต้แอร์
ๆอืม อ่า
แล้วผูกคอตาย
ต่อหน้าพี่
ต่อหน้าพี่ เข้าใจเลยนะว่าไอคนที่ตกใจมากถึงขั้นก้าวขาไม่ออกอ่ะ
อืม
มันเป็นยังไง
เออ
คือช็อกมากแล้วแบบต้องทำยังไงกูเนี่ยต้องทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า
เออ
คือมันกลัวแล้วมันหัวโกรนมากอ่ะเพราะมันเข้าใจป่ะกับเหตุการณ์ตรงหน้าคือมันเห็นจัดๆเลย
เข้าใจเข้าใจ ดูทีวีนี่ของจริง
แล้วก็เลยกำลังจะตั้งสติว่าฉันต้องไปขอความช่วยเหลือ
เออ
ไฟดับไฟเขาว่าดับ
เออ
ดับเสร็จ อีนี่ก็ด้วยความแบบ อะไรวะ
เออ
ก็เลยยืนดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
อืมอืมอืม
เข้าใจปะ แกดับปุ๊บอีกแป๊บเดียวเท่านั้นอะไฟติด
อ่า
แล้ว
ทีวีเปิด
เออ
ผู้หญิงเดินเข้ามา
ทำเหมือนเดิมเหรอ
ทำเหมือนเดิมใหม่
ภาพซ้ำ
ไม่ใช่คนไงเข้าใจปะ
เออ
คือเป็นผีเว้ย
แต่ก็ทำกิจวัตรเหมือนเดิมทุกอย่าง
เขาทำเหมือนเดิมตอนที่เขาตายพี่
โอ้ย
แล้วเราดันไปเห็นนะเวลานะ
ก็เหมือนกับคนที่ฆ่าตัวตาย
ใช่คราวเนี้ยอินี่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็รีบเดินทัน
เออ
<laughs> เอาตัวเองเข้าห้องแล้วก็ออกจากห้องแล้วก็ไปอยู่หอเพื่อนในทันทีจ้ะเท่าที่เห็นเราก็รู้สึกว่าอ้าวไม่ธรรมดาเนาะหอนี้เนาะอะไรเงี้ย
อืม
หอนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออ นั่นแหละแกเราไม่เคยรู้เลยนะว่ามันจะเป็นการ replay replay
ซ้ำ
ซ้ำๆกับการฆ่าตัวตายของตัวเองอ่ะ
เหมือนดูหนังจี ดี เอชเลยแบบนี้เลยอ่ะ
ๆหามาต่อที่เรื่องราวของพี่อ๋องดีกว่าดังนั้นอีกหนึ่งเรื่องต้องเป็นผีโรงแรม
ถูก จ้ะ แกโรงแรมนี้อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ทำไมถึงไปพักโรงแรมในกรุงเทพก่อน
เออ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
รับปริญญา
อ๋อ
อ๋อเออเข้าใจได้อ่ะมีเหตุผลมีเหตุผล
อ่าอืมไม่บอกว่าอยู่มหาลัยไหนไม่บอกว่าแถวไหน
โอ้ย พี่พี่เรียนสองมหาลัยอ่ะอ่ะตรีหรือโท
ตี
เอาตรีนะ
เออรับปริญญา
ไปนอนโรงแรมซึ่งโรงแรมเนี้ยขึ้นชื่อมากที่สุด
เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
เออ
เกี่ยวกับเรื่องนี้
ริมน้ำป่ะ
อ่า
ไม่ริมน้ำ
ไม่ริมน้ำ
อืมอืมอืม
ใช่ โถใครไปนอนที่นี่เจอหมดทุกคน
แม่
แกเมื่อก่อนเขาเก็บศพเลยนะ
เราอะ ก็ใช่ไง
พี่ใจถึงมาก
เมื่อก่อนเขาเอาศพเข้าไปไว้ในนั้นเลยนะ
อย่าพูดชื่อออกมานะเดี๋ยวเราโดนฟ้องนะแม
เออ เมื่อ่ก่อนเขาเอาศพไปไว้ในนั้นเลยนะ
ก็ใช่ก็ตอนที่มันมีแบบเยวๆว่าเออ
เออตอนที่มันเยอะ
แล้วทำไมพี่อ๋องถึงไปนอนน่ะ
ซึ่ง เราต้องตื่นเช้ามาก
ไม่มีทางเลือกเหรอ
แล้วเราอะขี้เกียจตื่นเช้าเพื่อจะเผื่อเวลาเดินทาง
รับปริญญา
อ่าเข้าใจ
อีกแล้วรับปริญญาแล้วที่สำคัญนะถ้าเรานอนโรงแรมเราจะจอดรถได้
เออ
อืม
ไม่แล้วมันไม่มีโรงแรมอื่นเหรอคุณพี่
เราก็แค่เดิน
อ่ะตรงนั้นมันเดิน
แถว
แถวนั้นมันไม่มี
ได้ตรงนั้นมันเดินได้
เออไม่มี
อ่า
รู้จักก็โรงแรมนี้แหละนึกออกปะที่จะโอเคหน่อยที่จะนัดช่างหน้าช่างผมมาแต่ง
อ่าโอเค อืมอืมอืม
หน้าได้อะไรเงี้ยเออ
จำเป็นต้องนอน
จำเป็นนั่นแหละเราก็เตรียมตัวนะแก
อืม
เปิดสองห้อง
ค่ะ
จะให้ห้องพี่สาวเนี่ยห้องหนึ่งพอพี่สาวจะต้องมาตอนเช้าด้วยกัน
ครับ
อ่า
มาดูแลกันแล้วฉันกับแฟนก็นอนห้องหนึ่งถูกปะ
อืม
อืม
ก็รับกุญแจมาก็เตรียมตัวอย่างดีนะไปซื้อพวงมาลัยด้วยเพราะรู้ว่าต้องไหว้เป็นกิจลักษณะเพราะมันน่ากลัว
อืม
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 ตอนไปนี่รีโนเวทด้วยนะ
เข้าไปแล้วเป็น
ห้องดีขึ้น
อืม
ยังไงอ่ะ
ใช่ไหมเขาบอก
ดีขึ้น
ผมไม่ ผมไม่กล้าเข้า
เขาบอกห้องดีอ่ะ
เหมือนโรงแรมเหมือนโรงแรมฝรั่งดีๆแบบวินเทจนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแม่
อืมค่ะ
อืม
เออไปดอกหนึ่งคือถือพวงมาลัยขึ้นมาเนี่ยเตรียมจะไหว้ละเออประเด็นคือสิ่งแรกที่รู้สึกตกใจมากเลยคือ
ค่ะ คืออะไร
อะไร
ทางห้องมันจะเป็นวนอย่างนี้เป็นวนเป็นตัวยูอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ค่ะ
แล้วห้องก็จะเรียงอยู่ตามขอบตัวยูอย่างงี้ใช่ปะ
ครับ
ฉันเดินออกจากลิฟต์ก็เลี้ยวไปเดินไปถึงเอออีดอกเลขห้องอยู่ข้างหน้าเลยจ้ะทางสามแพร่ง
อ๋
ได้ห้องทางสามแพร่ง
ใช่
อ
ตรงหน้าเนี่ยเป็นห้องหนึ่งที่จองไว้แล้วถัดไปก็เป็นอีกห้อง
ค่ะ
แล้วมันต้องน่าจะเต็ม
หนึ่ง เออสองอันเนี้ยเออซึ่งเราเดินไปเราก็ตกใจแล้วว่าเราไม่อยากอยู่แบบนี
อืมอืมอืม
อื้ ม
อยู่ไม่ดี
แต่ขอเปลี่ยนสิ
ทางสามแพร่ง
มันก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วไงมันดึกมากแล้วแล้วเออมันเต็ม
เพราะมันเต็ม
เออ
เราก็ชั่งใจว่าอ้าจะอยู่อันไหนดีอันไหนดีแต่อีกห้องหนึ่งอ่ะเลขไม่ค่อยสวยเลขลงท้ายด้วยหนึ่งสาม
เออ
ครับ
อีห้องเนี้ยเลขสวยกว่าที่อยู่ตรงทางสามแพร่ง
เออ
เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะในมือฉันมีพวงมาลัยฉันมาดีคงไม่มีอะไร
อืม
อ่
มั้งนึกออกปะ
อื ม
า
อ่าเสร็จปุ๊บตามหลักเลยจ้ายืนอยู่กับแฟนสองคนจ้าเคาะห้องก่อนเลย
ทำ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เพื่อให้รู้สึกว่าอ้าวฉันมาแล้วนะใครอยู่ก็ว่าแจ้งกันให้ทราบหน่อยจะได้ไม่แบบตามคอนเซปต์อะแม่
ครับ
เหมือนไปเรียกเขาแน่ๆเลย
เข้าใจป่ะ ไม่ใช่แต่ตามธรรมเนียมเวลาไปห้องห้องเขาให้เคาะ
อืมอืมอืม
บอกกล่าวบอกกล่าว
ก่อนบอกกล่าวเคาะเสร็จปุ๊บตึงตึงตึงเปิดเข้าไปเสียบคีย์การ์ดฟับไฟเปิดปุ๊บทุก
อืม
อืม
อย่างดูโอเค
อืม
ก้าวเข้าห้องนั่นแหละแก
ฟับ
ไฟปิดปุ๊บ
วิทักเลยเหรอ
อย่างนี้เลยฉันก็ใจไม่ดีแล้วทำไงดีวะ
อืม
ก็เลยจะเอื้อมมือไปเปิดไฟ
ค่ะ
จังหวะที่จะเอื้อมไปเปิดยังไม่ทันถึงสวิตช์นะไฟติด
อุ้ย
โอ้ย
สิ่งแรกที่จะทำก็คือตั้งใจถอดรองเท้าก่อนแล้วก็เอารองเท้าขัดกันไว้
ทำไมต้องขัดอ่ะ
นี่เป็นอีกเคล็ดเหรอ
แต่อีกเคสหนึ่งเขาบอกให้ขัดรองเท้ากันไว้แบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ขัดหัวขัดหาง
อ๋อเหรอ
อย่างนี้วางอย่างนี้เหรอ
เออใช่ฉันก็ถอดเสร็จปุ๊บจะเอากระเป๋าเนี่ยเข้าไปปิดในตู้แกรู้ป่ะยังไม่เอื้อมมือไปไม่ถึงตู้เสื้อผ้าเลยอะ
อืม
เออ
เหมือนมีอะไรอะถีบประตูตู้ออกมาและเด้งแล้วมันตกปึ้งอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
อุ้ย
ประตูตกล่องอะ
เออเออ
ก็คิดในใจกับแฟนทำทุกอย่างแล้วเนาะเคาะก็เคาะแล้วขัดก็ขัด
อืม
อี
แล้ว
เออเออ
บ้า
พี่น่าสงสารอ่ะ
เออ
ก็
เราทำเต็มที่แล้วอ่ะในส่วนของเรา
อ่ะลืมลืมคิดไป
อืม
เขาคงไม่ได้เข้ามาจากข้างนอกแหละแต่เขาคงอยู่ข้างในอยู่แล้วว่าเธอ
อ
อืม
ืม
แล้วการที่เหมือนแกนแล้วประตูตู้มันเปิดแรงมาก
เออเออ
อืม
มันฝืดด้วยแล้วมันเหมือนตกร่องไอเสียงดังปึ้งเนี่ยมันเหมือนมันขัดออกมาแล้วมันเลยฝืดแล้วมัน
อ่ะ
หล่นเงี้ย
เลยจุดล็อก
อืม
มันจะดังปึ้งเงี้ยมันฝืดมากลมไม่มีทางทำให้ประตูอันนี้เปิดออกมาได้
เออ
มันเหมือนต้องมีคนถีบออกมา
อืม ครับ
เออ
ทันใดนั้นเองฉันก็เลยทำไมอ่ะ
ทำไง
ทำไมอ่ะ
ถอดคีย์การ์ดออกแล้วก็เลยตัดสินใจกูไปอยู่อีกห้องหนึ่งก็ได้ห้องที่อีกเลขหนึ่ง
เออเออ
ห้องหนึ่งสาม
เลขที่ไม่ดีเออ
เออ
เออ
ก็นอนไป happy ตอนเช้าตื่นมาแต่งหน้าป้าอ้อยมูเตไปแต่งหน้าหนูนะเออเออป้าอ้อยก็ไม่ทักอะไรในห้องใหม่ที่เรานอนอะนะก็เสร็จปุ๊บ
ดีทางสามแพร่ง
อืม
ตกเย็นแก
ค่ะ
ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ห้องนั้นพี่สาวก็มาใช้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรไป
สงสารพี่สาว
เอออีเจ้
พี่พี่รู้ว่าเนี่ยอีเจรู้ว่าเนี่ย
อีเจ้ไม่รู้ แต่เจ้ต้องรู้เพราะอะไร
<laughs> พี่ร้ายมาก
เพราะเจ้ตอนตกเย็นปุ๊บ
เออ ค่ะ
นั่งกินข้าวกัน ช่างภาพที่ไปถ่ายรูปเราเป็นเพื่อนสนิท
เออ
ชื่ออีเป้
อืม
พี่สาวกับเป้ก็คือสนิทกันมาก
ครับ
อืม
ก็เลยว่าอะ ถ้าเป้ถ่ายรูปแล้วเราเข้าหอประชุม
อืม
มาพักห้องเนี้ยได้ก็คือห้องที่พี่สาวนะพักอยู่
อืม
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 พี่สาวก็หลับ
อืม
แต่ในระหว่างที่พี่สาวหลับ พี่สาวก็ได้ยินว่ามีคนนั่งกินข้าว
ในห้อง
อืม
ในห้อง พี่สาวก็มาถามตอนเย็นสุดเลย
เออ
เมื่อเช้ากินข้าวทำไมไม่เห็นมีจานเลยเก็บไปเร็วจัง
อ่าคิดว่า
อื ม
ถามเป้
เป็นเราเอาทำเป้เออเออ
ถามเป้พอเป้เนี่ยมีคีย์การ์ดอีกใบหนึ่งที่สามารถจะเข้าไปพักผ่อนได้เหมือนกันนึกออกปะ
อืม
ครับ
เป้ก็ทำหน้าแบบ ไม่ได้กินพี่ผมไม่ได้ไปเลย ผมอยู่ร้านกาแฟในมหาลัย
อืม
อ่ะ
พี่สาวก็เลย ช็อกมากเกิดอะไรขึ้นแล้วใครมากิน
อืม
เจ้ได้ยินเสียงช้อนกระทบกันเลยอ๋องได้ยินเสียงช้อนแบบคนตักข้าวกินข้าวอ่ะในห้องอ่ะ
มีคนกินกันน่ะเหรอ
มีคนอยู่
อืม
เออฉันฟังเรื่องราวตอนนั้นเสร็จ
อืม
ก็มองหน้าแฟนเลยว่า อืมเราก็ลืมเตือนเจ้เขาเนาะ
อืม เออเออ
ว่าสิ่งที่เราเจอเมื่อคืนเนี้ย
คือแรง
มัน combo set แรงมากไปแล้ว
อืม
เออ
แต่ของเจ้ยังเบานะเขาก็ยังไม่กินข้าวก็เขาก็ยังดูมีความสุข
แสดงว่าเขา
เออ
ก็เลยสรุปสรุปมวลรวมได้ว่า
ทำให้ทุกคนรู้
มีใครอยู่ในนั้นแน่นอน
อังคารคลุมโปง